หลักทรัพย์กสิกรไทย เสนอ The Debate
และนี่คือรายการ The Debate รายการโต้วาทีด้านการลงทุนรายการแรก และรายการเดียวของเมืองไทย เวทีวาทะที่ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ
เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนเราก็อยู่บนโลกใบเดียวกันครับ
สวัสดีครับ ผมกวีชูกิจเกษม Value Investor ผู้มากับสโลแกน ดี ถูก และยาวครับ
สวัสดีครับผมเผดิมภพ สงเคราะห์ Momentum Investor ซึ่งมากับสโลแกนดีเด่นเน้นรอบครับ
เวที The Debate เวทีที่ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนก็โลกใบเดียวกัน กติกาการโต้วาทีในแต่ละครั้งก็คือ การโต้วาทีจะมีด้วยกันสองรอบ รอบแรกผู้พูดแต่ละฝ่ายมีเวลาท่านละห้านาที รอบที่สองมีเวลาท่านละสองนาที ทันทีที่เริ่มต้นคำแรก เวลาจะถูกนับถอยหลังไปเรื่อยๆ และทันทีที่มีสัญญาณบอกหมดเวลา ไมโครโฟนจะถูกตัดเสียงลงทันทีเอาล่ะครับ เมื่อทั้งสองท่านทราบกติกาดีแล้ว ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม ศึกระหว่าง วี ไอ กับ เอ็ม ไอ ในวันนี้จะเป็นอย่างไร พักสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วง The Debate
ต้นเชื่อไหมว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ย performance เนี่ยดีกว่าหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กนะ ดีกว่าเยอะด้วยในระยะยาว
นะตอนนี้หุ้นขนาดเล็กๆเนี่ยไม่ดูกำไรปีหน้านะฮะ ดูกำไรปีนู้นดูกำไรปีถัดไปแล้ว
ซึ่งมันมักจะผิดพลาด
แต่ว่าหุ้นขึ้นก่อนไง ไม่สนใจว่าจะเกิดขึ้นหุ้นจิ๋วนี่ดูหุ้นขนาดเล็กๆนี่ดูก่อนเลย
เฮ้ยมัน แล้วคุณแนะนำอย่างนี้เหรอให้ขึ้นหุ้นขึ้นไปก่อนแล้วบอก
นี่คือการคาดการณ์ไง
The Debate The Debate ขอต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่ The Debate เวทีที่ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ เพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนก็โลกใบเดียวกัน คุณผู้ชมครับ ในช่วงหลังๆมานี้มักจะมีคำถามเข้ามาบ่อยๆนะครับ ว่าทำไมหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กถึงโดดเด่นกว่าหุ้นขนาดใหญ่ ราคาก็ขึ้นเอาขึ้นเอา จนพลาดท่าตกรถกันไปหลายต่อหลายคัน และนี่ก็คือที่มาของญัตติที่คุณกวี วี ไอ และคุณต้น เอ็ม ไอ จะต้องมาดีเบตกันในวันนี้ครับ ระหว่างหุ้นใหญ่ที่โตแบบชิวๆนิ่งๆ กับหุ้นกลางหุ้นจิ๋วที่ราคาบวกแรง แบบไหนจะน่าสนใจกว่ากัน เอาเป็นว่าถ้าทั้งสองท่านพร้อมแล้ว เราจะเริ่มต้นการดีเบตรอบแรกกัน ณ บัดนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จับเวลา
ญัตติ หุ้นขนาดใหญ่หรือหุ้นขนาดเล็กมีความน่าสนใจมากกว่ากัน
ครับ
เออมันก็เป็นญัตติที่น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะตอนนี้หุ้นตัวเล็กเนี่ยมาแรงแซงทางโค้งนะครับหุ้นตัวใหญ่นิ่งเฉยสนิทเลยไม่ไปไหนนะครับแต่ในความเห็นของ Value Investor นี่เป็นเพียงผลระยะสั้นเท่านั้น
อืมแต่สั้นมาหลายเดือนแล้วนะ
ผม ผมก็ยังเชื่อว่าระยะสั้นก็ยังหลายเดือนก็ถือระยะสั้น
สั้นมาหลายเดือนอ๋อ
เชื่อไหมครับว่าถ้าเรามองตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โอ้มันคงนานสำหรับคุณต้น คุณต้นก็หาว่าโอ้ยเอาเรื่องเก่ามาพูดอีกแล้วไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
โอ้ไปโอ้ ไปหามาอีกแล้วไม่มีไม่ ไปหามาอีกแล้วอ่ะ
ไม่ว่ากันคุณต้นพูดอยู่แล้วผมพูดดักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคุณต้นก็จะมาว่าต่อมา
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เออหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด คุณต้นเชื่อไหม
อืม
ว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ย performance เนี่ยดีกว่าหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กนะ
อืม
ดีกว่าเยอะด้วยในระยะยาว นั่นหมายถึงว่า ในขณะที่หุ้นขนาดใหญ่ๆที่เขามี branding ที่ดีๆมีขนาดที่เหมาะสมมีเป็นผู้นำในในตลาดเนี่ยเขาขึ้นของเขาเรื่อยๆเจอวิกฤตเขาก็ลงมาหน่อยนึงแล้วเขาก็ขึ้นกลับขึ้นไปใหม่ในขณะที่หุ้นตัวเล็กๆเนี่ย มันก็มาแรงๆในช่วงแรกๆแล้วพับหนึ่งเนี่ยมันก็โตไม่ได้อย่างที่ตั้งใจคือโตไม่ได้นานแล้วก็ลงมาใหม่ แล้วก็เปลี่ยนตัวสลับกันขึ้นมาใหม่อีกตัวหนึ่ง
แต่แป๊บเดียวโตร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ซึ่ง ซึ่งมันก็จะยากมากในการที่เราจะเลือกได้ถูกในช่วงบางช่วงเวลา
อ่า
แต่ยอมรับยอมรับว่าบางช่วงเวลาคุณโตได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่คุณต้องเลือกถูก
อ่า ครับ
แล้วบางตัวลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ต้องระมัดระวังแต่ทำไมตัวใหญ่ถึงได้มี performance ที่ดีกว่า ในระยะยาวนี่สิอันเนี้ยอันนี้คือเหตุผลที่สำคัญ เพราะอะไรตัวหุ้นตัวใหญ่ ที่ซึ่งอยู่ในผมจะใช้ในตัวในที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ นะคุณต้น
ครับ
เพราะหุ้นตัวใหญ่มักจะเป็นผู้นำตลาดถูกไหมหุ้นตัวใหญ่ๆส่วนใหญ่จะมี market cap ที่ใหญ่แล้วก็เป็นบริษัทที่ใหญ่ในอุตสาหกรรมนั้นๆนั้นก็เลยทำให้มักจะเป็นผู้นำตลาดพอเป็นผู้นำตลาดก็จะเกิดความได้เปรียบในเชิงธุรกิจเมื่อเทียบกับหุ้นตัวเล็กๆที่มาเป็นพักๆเช่นขอมาแจมแป๊บหนึ่งเปิดสักสองโครงการเอากำไรจากร้อยล้านขึ้นมาเป็นห้าร้อยล้านอ้าวโตปุ๊บแต่พอจากห้าร้อยล้านมันจะขึ้นมาเป็นพันล้านยากละ เพราะหุ้นตัวใหญ่เนี่ยเขาก็จะเริ่มดักละไม่ให้พวกพวกที่หุ้นตัวเล็กๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยสามารถเข้ามาแข่งขันได้ก็แข่งได้ช่วงแรกแหละเดี๋ยวพอหลังๆก็จะเริ่มเจอหุ้นตัวใหญ่ๆที่เป็นผู้นำตลาดเนี่ยเข้ามาแทรกจนได้เข้ามาแข่งกับพวกเขาจนได้ สอง บริษัทขนาดใหญ่ๆเนี่ยที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ ส่วนใหญ่มีแบรนด์ที่ดี branding นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยในการเรียกลูกค้านะครับแบรนด์เล็กๆเนี่ยบางทีเนี่ยเกิดขึ้นมาช่วงแรกก็หวือหวาเป็นแฟชั่น
อืม
คุณต้นเคยเห็นไหม
แปลว่าแปลว่า
แฟชั่นคือแบบมันมันมาเป็นรอบๆอ่ะอย่างเช่นเอาตอนเนี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
บริษัทอะไรก็ได้ทำพลังงานทดแทนขึ้นหมดเลย คือมันเป็นแฟชั่นอะเหมือนมันเหมือนกับสิ่งที่เคยเห็นไหมร้านตู้สติกเกอร์อะคุณต้น ตู้สติกเกอร์มาแรกๆโอ้โหตู้แรกมานี่โอ้โหเข้าคิวต่อคิวกันสติกเกอร์กันเพียบเลยแล้วก็เกิดขึ้นมาจนเป็นไม่รู้กี่ตู้ต่อกี่ตู้
คนแก่จะพูดอย่างนี้แหละ
ก็โตเร็วก็มันก็โตเร็วในช่วงแรกสุดท้ายแล้วเป็นไงล่ะตอนนี้เหลือกี่ตู้ไม่น่าจะเห็นสักตู้แล้วแล้วหลังๆมีโปรโมชั่นด้วยนะตู้หนึ่งขายได้สิบแบบโอ้โหนึกแบบแทบตายอ่ะกว่าจะได้
คนแก่จะพูด
เวลาเข้าตู้เนี่ย เนาะนั่งนึกอยู่จะเอาท่าไหนดีให้มันครบสิบแบบเพื่อจะได้คุ้มโปรโมชั่นของเขา
หุ้นพูดเรื่องหุ้นพูดเรื่องหุ้น
นี่นี่ ไม่ไม่ผมกำลังพูดถึงไงว่าบริษัทขนาดไอ้พวกโตเร็วๆพวกเนี้ยบางทีมันก็จะไปไวเหมือนกันบางทีมันเป็นแฟชั่นที่มาแต่บริษัทใหญ่ๆเนี่ย branding มันมาก่อนไง branding มันนิ่งแล้วเนี่ยลูกค้าก็มาไม่ต้องไปนั่งง้อไม่ใช่ไม่ใช่บริษัทที่ที่เปิดธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาแล้วโตขึ้นมาแบบเร็วๆในช่วงแรกแล้วก็หุ้นขึ้นแรงๆนะครับ อันที่สามนะครับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมักจะมีกำไรเติบโตสม่ำเสมอแล้วผมทำตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยบริษัทใหญ่ๆเนี่ยจะผ่านวิกฤตทุกบริษัทแต่บริษัทเล็กๆกว่าครึ่งหายไปนะคุณต้นเอาเอาแค่ไฟแนนซ์คุณต้นเห็นป่ะ สี่สิบแปดไฟแนนซ์หายไปเลยนะจากตลาดหุ้นเนี่ยแล้วยังไม่นับบริษัทที่ติด อยู่ในแผนล้มละลายอีกนะ
ติด เอส พี
แล้วก็ยังไม่พ้นเนี่ย เอส พี ขึ้นมาเลยนะแล้วก็ยังเถียงกันไม่จบฟ้องกันไม่สิ้นยังไม่ฟ้องกันยังไม่เสร็จด้วยเพราะว่าเขาอะไรเขาเขาผ่านวิกฤตไม่ได้เวลาเกิดวิกฤตขึ้นมาอันที่สี่นะครับหุ้นใหญ่มักจะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่ต่ำเพราะว่าเขามีแบรนด์เขาไม่จำเป็นต้องโฆษณาเยอะนี่คือความเก่งของหุ้นใหญ่เขาสามารถโฆษณาในเชิง reputation ภาษาไทยว่าเชิงเชิงเพิงภาพลักษณ์ไม่จำเป็นจะต้องไปบอกว่าไอ้นี่ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วก็ให้คนมาซื้อให้คนมารับประทานให้คนมาใช้บริการไม่ต้องเขามาของเขาเองแต่สร้างภาพให้ดูสวยงามแล้วลูกค้าเนี่ยก็จะบอกต่อแล้วก็เข้ามาใช้บริการพวกนี้คือทำไมหุ้นใหญ่ถึงได้ดีกว่าอันที่ห้าฐานะทางการเงินก็แข็งแกร่งนะครับแน่นอนเพราะว่าฐานะทางการเงินเนี่ยมันจะสามารถทำให้คุณฝ่าวิกฤตไปได้แล้วก็สุดท้ายผู้บริหารมี track record ในระยะยาวที่ดีไม่เหมือนบริษัทที่เพิ่งมาเล็กๆจะหา
หุ้นใหญ่ หรือหุ้นเล็ก แบบไหนน่าสนใจมากกว่ากัน คุณกวีก็ชอบของใหญ่ๆฮะ แต่อย่าลืมนะ
อ๋อคุณชอบของเล็ก
กว่าจะใหญ่เนี่ยมันต้องเล็กก่อน
ฮะอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หุ้นหลายๆตัว หุ้นหลายๆตัวเมื่อก่อนก็เป็นหุ้นขนาดเล็ก
คุณต้นพูดอะไรอะไร อ๋อโอเค
แล้วมันก็มีการเติบโตเติบโตเติบโตได้เรื่อยๆ นะครับเพราะนั้น การลงทุนทั้งหุ้นใหญ่หุ้นเล็กเนี่ย ผมคิดว่าถ้าหวังในเรื่องหุ้นใหญ่ ความเสี่ยงน้อยผลตอบแทนก็จะน้อยตามไปด้วยเรื่องของสเปด
ไม่จริง
ส่วนต่าง
ไม่จริง
ก็เดี๋ยวให้เถียง หุ้นเล็ก
เดี๋ยวมีสองนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวจับเวลา
หุ้นเล็ก นะฮะสังเกตว่าพอเราจับตัวถูก หลายๆตัวนะ เอาง่ายช่วงนี้บางตัวเคย สามสี่ บาทตอนนี้ก็ สามสิบ บาทเนี่ย เพียงแค่ชนะเวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ปี เพราะถ้าเราจับจุดได้นะครับหนึ่งก็คือ ต้องดูตามอุตสาหกรรมใหม่ๆอุตสาหกรรมไหนเก่าและเชยและ ความสามารถในการแข่งขันน้อยลง แล้วเขาเปลี่ยนที่คุณกวีชอบพูดบ่อยๆตอนนี้ก็ไม่ เมื่อก่อนก็คือ ไอ ซี ที เนี่ยคนบอกว่าเป็นธุรกิจใหม่ๆแต่ตอนนี้คนบอกว่าเป็นธุรกิจเก่าแล้วไม่มีการเติบโตแล้ว หรือพลังงานทดแทนที่คุณกวีก็เคยชอบนะฮะ เมื่อก่อนก็เหมือนกันเป็นหุ้นขนาดเล็กๆมันก็มีการเติบโตได้ดี เพราะนั้นจุดของหุ้นเล็กๆเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือดูว่ามันมีการเปลี่ยนอุตสาหกรรมใหม่แล้วต้องมีการเปลี่ยนตรงนั้นมากน้อยขนาดไหนถ้ามีโอกาสในการเปลี่ยน Big Change ผมคิดว่าหุ้นขนาดจิ๋วๆเนี่ยมันคล่องตัวกว่า เข้าไปทำอะไรแล้วเนี่ยมันก็มีการเติบโตได้ดีกว่าเติบโตได้ดีกว่า นั่นคือประการที่หนึ่ง ที่อยากให้ดู ประการที่สองนะครับก็คือดูตามวัฏจักรเศรษฐกิจฮะ สังเกตไหมบางสถานการณ์ หุ้นขนาดใหญ่เนี่ยขึ้นได้ดีกว่า ขึ้นทีบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นขนาดเล็กๆไม่ขึ้นเลย แต่ถ้ามันกลับกันต้องเอาช่วงเนี้ยช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาหุ้นขนาดเล็กเนี่ย ขึ้นได้ดีกว่าหุ้นขนาดใหญ่ เพราะอะไรฮะมันขึ้นลงตามวัฏจักรเศรษฐกิจฮะ ช่วงไหนล่ะ ที่หุ้นขนาดใหญ่ควรจะขึ้นได้ดี ช่วงไหนล่ะที่หุ้นขนาดเล็กควรจะขึ้นได้ดี สิ่งสำคัญกว่า เอาง่ายๆถ้าตอนเศรษฐกิจที่ถดถอยทุกอย่างแย่หมดนะไอ้ทั้งใหญ่ทั้งเล็กเนี่ยแย่กันหมดแหละ เข้าใจฮะเล็กคงลงคงคงจะลงได้เร็วกว่าเพราะว่าความสามารถในการแข่งขันน้อยกว่า เพราะฉะนั้นตอนที่เศรษฐกิจถดถอยเราก็ไม่ควรลงทุนหุ้นกลุ่มเล็ก ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ไม่ควรลงทุนด้วย ถัดขึ้นมาถ้าเศรษฐกิจฟื้นตัวเพิ่งจะเริ่มจะฟื้นตัวนะ เริ่มฟื้นตัวหุ้นขนาดใหญ่ก็ดูดีกว่าเพราะความสามารถการแข่งขันที่ดีกว่า ลงทุนเพิ่มได้ดีกว่า แต่ขนาดเล็กๆสู้ไม่ไหวเอาไปปล่อยไปก่อน แต่เมื่อไหร่ก็ตามพอเศรษฐกิจเฟื่องฟูโอ้โหทุกอย่างดีหมด เศรษฐกิจดีเงินเฟ้อสูงทุกอย่างดีหมดเลยทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลย ก็แสดงว่าหุ้นในตัวขนาดกลางขนาดกลางขนาดเล็กดูน่าสนใจเพราะมันมันมีการเติบโตไง
เดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไป
เพราะฉะนั้น สถานการณ์ที่มีเศรษฐกิจมีการเฟื่องฟูที่ดีที่สุด เศรษฐกิจเฟื่องฟูนะ หุ้นขนาดเล็กๆเนี่ย ดูน่าสนใจ แต่ห้อยท้ายไว้นิดนึงนะอย่าลืมนะ พอเศรษฐกิจกลับมาเป็นถดถอยก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันก็คือหุ้นขนาดเล็กจะลงได้แรงกว่า
แต่หุ้นขนาดใหญ่จะขึ้นแทน
หุ้นขนาดใหญ่ก็ไม่ขึ้นเพราะถดถอยไง
แต่ไม่ลงไง
ถดถอยก็ไม่ไม่ต้องซื้อเลยไม่ต้องซื้อเลยผมสไตล์ผม เอ็ม ไอ มองไม่นัก investor นี่เศรษฐกิจถดถอยต้องเลิกเล่นหุ้น ไปฝากเงินไว้กับธนาคารกสิกรไทยไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลซื้อหุ้นกู้ดีกว่า
แล้วซื้อกองทุนด้วยของบลจกสิกร
ซื้อกองทุนรวมตราสารหนี้ดีกว่า
อ่า
ในๆพูดพูดให้หมด
แล้วก็ซื้อหุ้น utility ผ่านกองทุนหุ้นของเราได้นะครับ
แต่ณจุดนี้ นะครับสถานการณ์แบบแบบเนี้ย ถ้าเรามีความเชื่อว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเศรษฐกิจโลกมีการเฟื่องฟูเฟื่องฟูได้ต่อเนื่อง ผมเชื่อมั่นครับ ผมเชื่อมั่นครับว่า หุ้นขนาดเล็กๆจะเติบโตทั้งกำไรในอนาคต นะตอนนี้หุ้นขนาดเล็กๆเนี่ยไม่ดูกำไรปีหน้านะฮะ ดูกำไรปีนู้นดูกำไรปีถัดไปแล้ว
ซึ่งมันมักจะผิดพลาด
แต่ว่าหุ้นขึ้นก่อนไง ไม่สนใจว่าจะเกิดขึ้นหุ้นจิ๋วนี่ดูหุ้นขนาดเล็กๆนี่ดูก่อนเลย
เฮ้ยมัน แล้วคุณแนะนำอย่างนี้เหรอให้ขึ้นหุ้นขึ้นไปก่อนแล้วบอก
นี่คือการคาดการณ์ไงหุ้นก็คือของคุณกวีนี่คือหุ้นคือตัวตามเศรษฐกิจ
ไม่ใช่
แต่มอง momentum investor บอกว่าต้องมองไปข้างหน้า นะถ้าเราเชื่อว่าเศรษฐกิจกำลังจะเฟื่องฟูถ้าเชื่อว่าเศรษฐกิจเฟื่องฟูนะ หุ้นขนาดเล็กเนี่ย กำไรจะเติบโตในอีกสามปีข้างหน้าสองปีข้างหน้าเอาหนึ่งปีข้างหน้าก็ได้
อืมอืม
จะเติบโตได้เร็วกว่า เพราะฉะนั้นหุ้นขนาดเล็ก ก็จะขึ้นได้เร็วกว่า
อืม
แต่อย่าลืม คำเตือนคำเตือนท้ายๆเขียนยาวๆเลย อย่าลืมนะเพราะว่าเศรษฐกิจถดถอยนะ เศรษฐกิจถดถอยนะหุ้นขนาดเล็กจะลงได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นสถานการณ์ปัจจุบันผมเชื่อว่าหุ้นขนาดเล็กจะขึ้นได้เร็วกว่าหุ้นขนาด
เปิดศึก The Debate วันนี้กันอย่างมั่นใจเลยนะครับคุณผู้ชมทั้ง วี ไอ และ เอ็ม ไอ ซึ่งทั้งสองท่านต่างก็ไม่ปฏิเสธว่าระยะนี้หุ้นกลางหุ้นจิ๋วมาแรงขณะที่หุ้นใหญ่นิ่งสนิทสะกิดก็ไม่ไปโดยเรื่องนี้คุณกวีมองว่าเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในระยะสั้นๆเท่านั้นครับเพราะถ้าดูย้อนหลังไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หุ้นขนาดใหญ่มักขึ้นได้ดีและมั่นคงกว่าตามเหตุผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามที่คุณกวีชี้แจงไว้ขณะที่คุณต้นก็มองในอีกมุมครับว่าถ้าเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกจะไปต่อหุ้นเล็กก็น่าจะยังวิ่งได้ต่อเอาความเชื่อมาเป็นเดิมพันเลยนะครับงานนี้นอกจากนั้นก็ยังมีมุมมองขำๆย้ำไปทางคุณกวีด้วยว่ากว่าจะเป็นหุ้นใหญ่ก็ต้องผ่านการเป็นหุ้นเล็กๆก่อนแหมเจอข้อนี้เข้าไปเป็นใครก็เถียงไม่ออกครับคุณต้นครับแหม ดูเหมือนว่าทางฝั่งคุณกวีก็ไม่ยอมมีอะไรอยากจะพูดมากมายเอาเป็นว่าเราไปฟังคุณกวีดีเบตกลับหลังจากได้ฟังเหตุผลของคุณต้นกันดีกว่าครับ
คุณต้นก็พูดได้ถูกนะ
แก้ตัวมาแก้ตัวมา
ก็พูดก็ได้ถูก
ที่บอกจะแก้ตัว
ไม่ได้แก้ตัวคุณต้นพูดได้ถูกว่าตัวเล็กๆเนี่ยเป็นบริษัทที่
อ่า
มักจะถูกคาดการณ์ว่าโตไวๆในช่วงสั้นๆแล้วมักจะโตปัญหาของหุ้นตัวเล็กคืออะไรรู้ไหมครับ มักจะโตได้ไม่ดีแล้วความคาดหวังกับหุ้นตัวเล็กๆเนี่ยผมบอกได้เลยนะผมนั่งฟังในไลน์หรือจะฟัง marketing พูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะบอกเลยว่าหุ้นตัวนี้จะโตเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์จะโตเป็นพันเปอร์เซ็นต์นั่นเพราะอะไรเพราะเกิดความคาดหวังละ เมื่อความคาดหวังที่เกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งถ้ามัน deliver ได้ ไม่ว่า แต่ถ้ามันส่งผ่านกำไรที่พวกเขาคาดหวังกันไม่ได้เนี่ยแล้วมันก็เกิดขึ้นบ่อยซะด้วยนะ คือไอตอนคาดหวังเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าอะไรจะผิดพลาด เช่นที่จะสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานลมเนี่ย เฮ้ยสร้างทันไหมลมมันได้ตามที่ต้องการไหมทำเลมันถูกไหมค่าใช้จ่ายในการต้นทุนในการก่อสร้างเนี่ยมันแพงเกินไปไหมพวกนี้นะครับคือคือ factor ที่ไม่มีใครคิดคิดแต่อย่างเดียวว่าสร้างเสร็จแล้วจะกำไรเท่านี้โดยดูพี่ใหญ่ ที่เขาเขามีประสบการณ์ในการทำไปแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าพี่ใหญ่ได้เท่านี้พี่ตัวเล็กๆก็ต้องได้เท่านี้ด้วย ซึ่งมันไม่จำเป็น นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะเตือนว่าหุ้นตัวเล็กเนี่ยถ้าจะเล่นจริงๆอ่าถ้าจะเลือกจริงๆเนี่ย ผมยังอยากจะให้เลือกอุตสาหกรรม นะครับคือเลือกหุ้นในตัวเล็กๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็น megatrend ไว้ก่อน
อ่าฮะ
อ่าบอกถามผมว่าผมมีหุ้นตัวเล็กอยู่ในพอร์ตการลงทุนไหมมีแล้วหุ้นตัวเล็กนั้นก็กลายเป็นหุ้นตัวใหญ่จริงๆเพราะผมเลือกที่จะลงทุนในหุ้นที่เป็น
อืม
megatrend เช่นเอาอย่าง megatrend แรกเรื่องของ aging
อ่าฮะ
เรื่องของ aging เนี่ยเรื่องของผู้สูงวัยเนี่ยมันเป็น megatrend ที่ต้องมาแน่ในประเทศไทย คุณจะเลือกหุ้นตัวเล็กๆตัวไหน ในหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงวัยว่าใครจะได้ประโยชน์จากผู้สูงวัย พลังงานทดแทนผมก็ยังเชื่อนะครับว่าอีก สองถึงสาม ปีก็ยังคงเป็น megatrend ก็ยังคงเลือกได้ แต่ก็หาหุ้นตัว
หมดเวลาแล้วอ่า
ก็อยากจะพูดอ่ะ
สังเกตไหมคุณกวีก็จะบอกว่าหุ้นใหญ่ๆดูน่ายังน่ายังบอกน่าสนใจอีก น่าสนใจในเชิงคือไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องติดตามอะไรไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเลยถ้าแบบมีความสามารถในการแข่งขันที่ดีอยู่แล้ว แต่ณวันนี้คือบอกว่าแบบไหนน่าสนใจในการหวังส่วนต่างราคาได้มากกว่ากัน ถ้าเราหาหุ้นที่มันมีการเติบโตได้ในอนาคตนะ หลายๆตัวนะหุ้น megatrend ของกวีโรงพยาบาลเอาง่ายๆ ไอซี
อ่ะ
ที พลังงานทดแทนนะเมื่อก่อนบางตัวหลายตัวตัวขนาดเล็กตัวขนาดนี้เอง
อ่า
พลังงานตอนนี้เมื่อก่อนตัวขนาดนี้สูงกว่าตอนนี้แกไล่ขึ้นมาแล้วไง
ขนาดขนาดบริษัทเท่ากันแต่ราคามันเปลี่ยน
เพราะสมัยก่อนมันเพราะสมัยก่อนมันขนาดเล็ก สมัยก่อนมันขนาดเล็กไง แล้วก็โอกาสในการสร้างรายได้ที่ดีขึ้น
ปตทมันปตทก็โรงงานเท่าเดิมอ่ะ
ก็มันเลยไม่ราคา
ขยายใหญ่ขึ้นด้วยแต่กำไรลดลง
อ่ะก็เพราะว่ามันมันใหญ่ไปแล้วไง ถ้าสังเกตไหมพลังงานทดแทนบางตัวในวันนี้ช่วงนี้มันตัวเล็ก บางตัวนี่ไม่น่าเชื่อคนเริ่มพูดถึงว่าเดี๋ยวบางตัวนี่พลังไอตัว Market Cap จะเท่าปตทแล้วนะครับ
ฮะตัวไหนอะ
ไม่น่าเชื่อนะบางคนพูดเล่นๆไงหรือบางคนจะโอ้โหสงสัยว่าใครขนาดสูงขนาดนี้
อีเอ
นั่นก็แสดงว่าณวันนี้นะครับในภาพของหุ้นเล็กเนี่ยถ้าเราจับจังหวะที่ถูก นะครับหนึ่งก็คือเรื่อง megatrend ที่คุณกวีว่าไว้ ถ้า megatrend ที่ว่าเปลี่ยนนะ หุ้นเล็กก็ไม่น่าสนใจเหมือนกัน แต่ถ้า megatrend มันไม่เปลี่ยนยังโอ้โหในสามปีข้างหน้าสี่ปีข้างหน้าผมไม่ต้องเอายาวยี่สิบปีสามปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้าเนี่ยยังเติบโตได้อยู่เนี่ย megatrend ดังกล่าวหุ้นตัวเล็กก็ยังน่าสนใจ แล้วในขนาดนี้ถ้า confirm ก็คือว่าถ้าเราเชื่อ ว่าเศรษฐกิจยังอยู่ภาวะที่เฟื่องฟูยังเติบโตได้ดี ขนาดกลางขนาดเล็กสังเกตไหมการเติบโตกำไรนี่ไม่พูดกัน สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ หลายตัวพูดว่ากำไรโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี นะครับแต่ความเสี่ยงก็คือว่า valuation อย่างที่คุณกวีพูดถึงไว้ บางจังหวะโอ้โหมันถ้าทำไม่ได้ขึ้นมาแต่เราต้องไปหาอุตสาหกรรมไงอุตสาหกรรมที่คาดว่ามันได้ผล
ก็ดูเหมือนว่ารอบนี้จะออกแนวฝากคำย้ำเตือนไปยังท่านนักลงทุนนะครับ ว่าถ้าหากสนใจหุ้นตัวเล็กจริงๆ ก็อาจจะต้องพิจารณาในรายอุตสาหกรรมที่เป็นเมกะเทรนด์ตามแบบที่ วี ไอ ชอบและแนะนำมาตลอด จะได้ไม่เสี่ยงจนเกินไป ขณะที่คุณต้น เอ็ม ไอ ก็เน้นเรื่องจังหวะเวลาที่ต้องวิเคราะห์ปัจจัยและสถานการณ์ทางเศรษฐกิจให้ดีต้องรู้ทางหนีทีไล่ให้ทันนะครับ ชาว เอ็ม ไอ ทั้งหลาย ช่วงนี้พักสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการครับ
ทำไมอ่ะใครคุณชอบหุ้นตัวเล็กช่วงนี้
ผมผมผมชอบทุกตอนนะฮะ
อืม
นะครับแต่สถานการณ์ที่แตกต่างกันเนี่ยอันไหนที่มีการเติบโตที่สูงกว่า
อ่า
ผมคิดว่าหุ้นกลุ่มนั้นแหละตัวนั้นแหละนะครับเป็นตัวที่น่าสนใจ
ครับ อ่าต้องก็ต้องยอมรับตอนนี้จริงๆนะครับสองสามเดือนมาแล้วที่คุณต้นว่าจริงๆว่าหุ้นตัวใหญ่เนี่ย
ฮะ ครับ
underperform นั่นหมายถึงว่าคือไม่ค่อยขึ้นเลยแต่ว่า
อ่า เออ ครับ
มันก็ไม่ได้ถึงขนาดแพงมากถ้าเราไปดูกำไรปีหน้าไง
อ่า
The Debate The Debate.
กลับเข้าสู่รายการ The Debate รายการโต้วาทีด้านการลงทุนรายการแรกและรายการเดียวของเมืองไทยเวทีวาทะที่ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะครับ
ครับเพราะไม่ว่ามองจากมุมไหนนะครับเราก็อยู่บนโลกใบเดียวกันนะครับ
ครับผมใช่ครับไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่
เออพูด <laughs> ตัวตัวใหญ่ เอามารวมกันตัวเล็กตัวใหญ่จับมือหน่อยเออ
<laughs> เราก็ยังเป็นกันอย่างตัวเล็กกับตัวใหญ่จับมือกัน
ว่าอย่างไงควรจะเป็นยังไง
สุดท้ายผมตัวเล็กแต่เลือกตัวใหญ่แต่คุณตัวใหญ่กับเลือกตัวเล็ก
อ่าเพราะผมชอบตัวสูงสูงอะไรก็การเติบโตที่สูงขึ้น
<laughs> เออแปลกดีนะครับเออทำไมอ่ะใครคุณชอบหุ้นตัวเล็กช่วงนี้
ฮะ ผมผมผมชอบทุกตอนนะฮะหมายความว่าตอนช่วงโอเคว่าช่วงไหนที่มีการเติบโต
เราเหรอ เออ ครับ
จะเป็นตัวใหญ่ก็ได้
อ่าฮะ
จะเป็นตัวเล็กก็ได้
อืม
นะครับแต่สถานการณ์ที่แตกต่างกันเนี่ยอันไหนที่มีการเติบโตที่สูงกว่า
อ่า
ผมคิดว่าหุ้นกลุ่มนั้นแหละตัวนั้นแหละนะครับเป็นตัวที่น่าสนใจ
ครับ อ่า
แล้วคุณกวีดูยังไง
คือต้องก็ต้องยอมรับตอนนี้จริงๆนะครับสองสามเดือนมาแล้วที่คุณต้นว่าจริงๆว่าหุ้นตัวใหญ่เนี่ย
ฮะ ครับ
underperform นั่นหมายถึงว่าคือไม่ค่อยขึ้นเลย
อ่า เออ
เช่นเอาที่ชัดเจนที่สุดเลยก็หุ้นกลุ่มพลังงานเพราะมันโดนเรื่องของไอ้ราคาน้ำมันก็ไม่ขึ้นเจอเรื่องปรับโครงสร้างพลังงานอีกกลุ่ม
อ่า อ่า
ไอ ซี ที ก็ไม่ขึ้น
อ่า
ใช่ไหมหุ้นกลุ่มใหญ่เหมือนกันเติบโตน้อยแล้วแล้วก็เผอิญเจอเรื่องแบบเข้ามา
ไม่เติบโตแล้วเติบโตน้อยแล้ว ฮะ
cancel ในการประมูล สี่ จี อีกใช่ไหมแล้วก็การแข่งขันก็สูงอีกมันก็ทำให้หุ้นกลุ่มนี้ดูแผ่วไปอีก
อ่า ครับผม
ข่าวพอจะไปดูค้าปลีกโอ้โห พี อี สามสิบ สี่สิบ เท่าพอไปดูโรงพยาบาล
ครับผม
พี อี สามสิบ สี่สิบ เท่าเอ๊ะมันจะเข้าตอนนี้ดีหรือเปล่านะครับ
อืม อ่า
นั่นคือที่มาว่าทำไมหุ้นตัวใหญ่ๆเนี่ยถึงได้ค่อนข้างที่จะ underperform ในช่วงนี้
ก็คำว่าเน้นก็คือว่าช่วงไหนหุ้นกลุ่มไหนโตกันนั่นเองเออช่วงไหนโตโตโตกว่านะหุ้นจะขึ้นอ่ะ
แต่ว่า แต่ว่า
ครับ
มันก็ไม่ได้ถึงขนาดแพงมากถ้าเราไปดูกำไรปีหน้าไง
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่าหุ้นกลุ่มนี้กลุ่มตัวใหญ่อะมันยังโตได้แต่มันก็จะทำได้อะปีหนึ่งสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามการเติบโตของกำไรของเขา
ครับ ฮะ อืม
มันไม่เหมือนหุ้นตัวเล็กไง
ใช่
ที่มันจะโตกันเป็นแบบจากฐานแบบสองล้านอ่ะจะขึ้นเป็นสิบล้านอ่ะ
อ่า ปีหน้าโต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปีถัดไปโต
เออมัน
ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
น่าเป็น
อะไรเงี้ยบางทีบางปีติดลบเลยก็มี
เออ อ่าแต่ตอนนี้มันมันกำลังเข้าเข้ากระแสของหุ้นตัวเล็กที่แบบมันจะวิ่งวิ่งได้ไว
อืม ครับ อ่าเหมือนเหมือนช่วงนี้ถ้าเป็นอุตสาหกรรม
นะครับ อ่า
สังเกตว่าถ้าเมกะเทรนในปัจจุบันก็คืออุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย
อ่าใช่ถูกต้อง
สมัยก่อนมันก็บอกว่าโรงพยาบาลบ้านเราจะมีการเปลี่ยนแปลง
อ่า
ทำเป็นฮับของโรงพยาบาล
ว่าหุ้นโรงพยาบาลก็วิ่งมาเออนั่นแหละนั่นแหละเล่นกันมานานแล้วเนี่ย
aging อะไรของคุณน่ะ aging อะไรของคุณนั่นแหละ <laughs> อันนั้นแต่ราคาขึ้นไปแล้วนะตอนนี้ก็คือก็กระแสพลังงานทดแทนอ่า
ใช่ พลังงานทดแทนนะครับก็
อัน อันเพื่อเกาะกระแสสัปดาห์นี้เราเลยนำหุ้นพลังงานทดแทนใช่ไหม
เราก็เลย ใช่แล้วก็ใช่แต่แต่ต้องบอกนิดนึงเราเราไม่อินเทรนด์
อ่า
มากเท่านั้นเพราะพลังงานทดแทนส่วนใหญ่จะไปเน้น
อ่า ทำล้วนๆเลยอ่า
พลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์แต่วันนี้เราเน้นพลังงาน
ฮะ
biomass หรือชีวมวล
อ่า ชีวมวล
หุ้นที่เราจะแนะนำคือตัว
นะครับ แต่วันนี้ก็แนะนำคุณคือไม่น่าเชื่อนะ
อ่าไม่ไม่เอาเชื่อ
อยู่ในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะ
เอออยู่ในรับเหมาก่อสร้าง
<laughs> คือทีโพลี่เอ่อรับเป็นการรับผู้รับเหมาก่อสร้างภาคเอกชนแต่เขาทำอะไรฮะทำอะไรต่อไป
อ่า ภาคเอกชนใช่ครับอ่าแต่จริงๆแล้วเขามีบริษัทลูกคุณต้นก็คือบริษัทลูกชื่อว่า
อ่าฮะ
ที พี ซี
อืม
กำลังจะเอาบริษัทลูกเข้า ไอ พี โอ นั่นคือข่าวดีที่หนึ่ง
อ๋อ
แล้วเผอิญบริษัทลูกของเขาเนี่ยมีแผนลงทุนโรงงานชีวมวลหรือ
ครับ อืม
biomass เนี่ยแปดโรง
แปดโลงโอ้แปดโลงอีกหลายปีนะสามปีสองสามปีข้างหน้า
แปดโรงหลายปีสามปี ปีนี้เข้าโรงเดียวปีหน้าเนี่ยเข้าประมาณสามโรง
อืม ฮะ
และปีถัดไปเนี่ยเข้าสี่โรง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นขั้นบันไดตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป story คล้ายๆกับพวก
อืม อ่า
เอส พี ซี จีอี
อ่า
เอ
เมื่อสองสามปีที่แล้ว
กันกุลเดมโก้อ่าใช่อะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะแต่นี่เป็นพลังงานชีวมวลต้องบอกนิดนึงนะครับแผนพลังงานแห่งชาติเนี่ยเน้นพลังงานชีวมวลมากกว่าพลังงานลมนะครับคุณต้น
เมื่อสองสามปีที่แล้ว ฮะ ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อแต่ว่าแต่ว่าพลังงานแสงอาทิตย์อันดับหนึ่งเนี่ย
อันนี้จริงๆอ่าแสงอาทิตย์อันดับหนึ่งอันนี้นั่นคือนั่นคือเฉพาะพลังงานทดแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าพลังงานที่เกี่ยวข้องกับ
อ่าฮะครับผม อ่าฮะ
biomass หรือชีวมวลเนี่ยก็ยังดูน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราเล่นข่าวดีเรื่องนี้แล้วก็เล่นเรื่องของกำไรที่เพิ่มขึ้นตอนนี้ราคาสามบาท
ครับ อืม ครับ
นะครับก็ พี อี พี อี ตอนนี้ยังดูไม่ได้ตอนนี้ยังดูไม่ได้เพราะว่ามันยังมันยังบริษัทลูกยังไม่ได้รวมเข้ามาคือมันยังไม่ได้ทำกำไรเข้ามาแต่ถ้าเข้ามาเนี่ยผมว่า
สิบเท่า อ๋อบริษัทลูกไม่ได้รวมเข้ามา ครับ ฮะ
สามสิบสี่สิบ ตังค์เนี่ยมันได้เพราะฉะนั้น พี อี จะต่ำกว่าสิบเท่าในวันนี้
อ่าสังเกตไหมว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนหลายตัวนะ
อ่า
บางทีไม่เคยทำก็มาทำ
อ่าใช่ครับ
<laughs> ถ้าแบบลองดูก็เขาทำถ้าเขาทำได้นะครับผมคิดว่ากำไรเติบโตของทีโพลีเนี่ยเติบโตมากเลย
ก็ใช่ ก็ราคาพื้นฐานเราก็มองไว้คร่าวๆไม่ใช่คร่าวๆแหละราคาพื้นฐานเราแหละคือเจ็ดบาทอ่ะมา
อ่า ครับ อ่า ก่อนที่จะจบนะฮะอ๋อพอดี
ถึงจบรายการอ่า
เค เอส นะครับหลักทรัพย์กสิกรไทยมีการออก
ครับผม
Derivative Warrant นะครับเค
อ๋อ
เอส ดี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง
อืม
นะสัปดาห์ที่แล้วออกไป สิบสาม รุ่น
ครับ
นะครับมีหลายตัวนะ
อ๋อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมอืม
อ่าเราจะมีมีหลายตัว สิบสาม รุ่นนะครับสนใจก็ยังไงโทรติดต่อได้นะครับ ศูนย์สอง หก เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง รายละเอียดก็ดูในเว็บไซต์ก็ได้นะ
ขอ อ่าครับขอย้ำครับเค
ฮะ
เอส ดี ดับเบิลยู สิบเอ็ด
อ่า
ดีที่ liquidity และคนดูแลราคา
อ่า อ๋อคำว่าดูแลราคา
ผมพูดทุกครั้ง
คำว่าดูแลราคาคือว่าถ้าหุ้นแม่
อืม
ขึ้น
ลูกก็ต้องขึ้นตาม
ลูกก็ตามขึ้นไปด้วย
ตามอย่างมีเหตุผล
อ่า ถ้าแม่ลง ลูกก็ลงไปด้วย
นี่คือจุดที่เราเน้นที่สุด
ครับ อ่านั่นคือเคเอสดับเบิลยูหนึ่งหนึ่ง
นะครับว่าของเราดียังไง ครับผม
นะครับวันนี้
หมดเวลาแล้วจริงๆ
หมดเวลาแล้วนะครับถ้าติดชมรายการนะครับของเราก็คือ เค เอส The Debate ครับผ่าน
Facebook
Facebook
ครับผม
นะครับวันนี้หมดเวลาจริงๆนะครับก็ขอทุกท่านนะครับลงทุนอย่างมีความสุขนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ